สวัสดีครับพี่น้อง
อลันจะทำอะไรครับ
อลันทำเก็บมะเขือเทศ
อืม เก็บเลยครับ เก็บสีอะไรครับ อลันจะเก็บสีอะไรครับ
สีแดง
มะเขือเทศบ้านอลันสุกแล้ว มะเขือเทศบ้านอลัน
มี เยอะๆมีเยอะๆ
หืม มีเยอะๆ ใครปลูกครับ
เม็ดเดียวโอ้ย
อืม ไหน
Ich habe kaputt.
อยากเอาใส่นั่นลูกอลันเก็บแบบนี้ได้ไหมนี่ เก็บให้มันมีเขียวๆติดมาด้วยนี่
โอเค ไม่อันนั้นทำ
มันถึงไม่ มันถึงไม่เน่าเร็ว ดูแม่ทำดูแม่ทำนี่เห็นไหม
โอเค
เอาไปใส่ตำอะไรนะนี่
ตำมะฮุง
หอมไหม
ไม่ เมน
เหม็นอะไรครับ
ดู
ว้าว ลูกใหญ่ไหมครับ
ยาย
ไม่ดึงลูกไม่ดึงไม่ดึงเก็บไว้แบบนั้นแหละ โดกโดกจ้าพี่น้อง เขือเทศปีนี้ เขือเทศหน่อย นี่จ้า ซื้อพันธุ์เพิ่น แล้วก็อีกพันหนึ่งนี่จ้า ดกคัก <laughs> ข้างในก็มีอีกจ้า ว้าว เก็บเลยครับ
พี่น้องน้องพี่น้องดูมันน้อยหน่อยไม่ guck mal das ist wie Chili. Das ist genau wie Chili.
น้อยๆอะไรวะ
Why? Ja, und das ist wie Paprika. Ein bisschen, ja. Hey, warum legst du das nicht? Warum? ดู
ถามพี่น้องหน่อยพี่น้องทำอะไรครับ
พี่น้องทำอะไรครับ
คิดพี่น้องคิดถึง
โอ้
ถามพี่น้องหน่อยพี่น้องคิดถึงอลันไหมครับ
พี่น้องคิดถึงอะไรไหมครับ
อลันคิดถึงพี่น้องไหมล่ะ
พี่น้อง I need pig.
ไม่ใช่พริก
<laughs>
<laughs> มะเขือเทศ <laughs> อลันคิดตัว อลันโกหก
ดู
มะเขือเทศ
พี่น้อง ดู
อือฮึ
อยู่
มะเขือเทศแม่จ้าพี่น้องงามคักงามแน่จ้า เก็บไปใส่ส้มตำ เก็บไปเฮ็ดซอสสปาเกตตีเอาไปกินเล่นสดๆก็แซ่บจ้า Taew จะเก็บให้ได้เป็นสีเขียวๆนี่นำจ้า เพิ่นจั่งบ่เสียเร็ว จั่งบ่เน่าเร็วจ้า
พี่น้องดู
อืม
Noch viel.
แม่เจออีกข้างบนเหมือนกัน
Was ne?
ป๊าป๊ามีอะไรให้ดูในโทรศัพท์
Was?